หักเลย โอ้ยเหยียบก้อนดินอะไร เฮ้ย อีกอีก อีกอีก ดินแรงๆ โอ้ไม่อยู่เอาไม่อยู่ เรียบร้อยโอ้ดินสวยนะ ไปเลยไปเลยปึ๊บ ปึ๊บ ดินแรงๆลูก ดินแรงๆ โอ้แรงจัดโอ้ เป็นเครื่องยนต์4สูบครับ75แรงม้านะคันนี้นะ สวัสดีครับผม เกมซะแล้ว เสียบเป้ย ยกเลย <laughs> เรียบร้อย ถอยไม้ถอยไม้ ถอยไม้ รอดไหมปึ๊บ เดี๋ยวมาดูหน้างานเท นี่ อีก ไปอีก โอ้ เดี๋ยวโบกปลาก่อน <laughs> ปลาหนีไปนู่นมั้ง เอา หักลง โอ้เหยียบก้อนดินอะไร เฮ้ย อีกอีก อีกอีก ดินแรงๆ โอ้ไม่อยู่เอาไม่อยู่ เอาปลาไม่อยู่ <coughs> เอาปลาไม่อยู่เลย เรียบร้อยโอ้ดินสวยนะ มาดูหน้างานเท นู่นนะบ่อ อยู่ใกล้ๆครับวิ่งใกล้ๆ มาดูคุณปู่ 6610ตัวแรงตัวแรง โบกน้องบอลก่อน เดี๋ยวน้องบอลลงก่อน จะลงไหม 7E มาดู210เหมือนกันนะแต่ปั๊มไฟฟ้า แรงเหมือนกันแรงเหมือนกัน ไปเลยไปเลยปึ๊บ ปึ๊บ ดิ้นแรงๆดิ้นแรงๆโอ้แรงจัดโอ้ <laughs> โอ้มันหน้างานเทมันนะ โอ้แรงแรงเอาดิ้น โอ้ แรงกันนะเจดี หลอกยางวันนี้นี่จมยางกันนะ ยางเก่านอกเลย โอ้ แซะกระบาลน้องบอลเลย โอ้ควัน ดาดนู้นไปน้องแน็กนะสองเผาครับนิวฮอลแลนด์ ไล่ดิน ลีลาน้องเปิ้ลน้องเปิ้ล วันนี้ขึ้นคุณครูโอ้เหม็นคมคอเลย ฟอร์ด6610เป็นเครื่องยนต์4สูบครับ75แรงม้านะคันนี้นะ เอา ไปรอบ ตัว เอามาดูป๋าครับ ป๋าทิ้งสับระเบิดนะ เดี๋ยวจะโบกป๋าก่อน ตรงนี้น่วมด้วยนะ <laughs> เข้ามาสังเกตการณ์ก่อนนะ <laughs> จะรู้ว่าตรงนี้น่วม <laughs> มาดูคุณปู่ จะไหวไหม อ้าวไปนู่นป่ะ โอ้ยหนีไปไกลเลย โอ้หนอ <laughs> ดู น้องเปิ้ลไงน้องแน็กคุยอะไรกัน มาดูเสียพงมาแล้วเสียพง นี่ เฮียไหนไปนู่นหรือเปล่าให้ไปนู่นเนี่ยก่อน โอ้เอานี่เลยนะ สงสัยเสียพงจัดช็อตเด็ดอีกวะนี่ ไปไหนไปไหนหนู เดี๋ยว ได้ช็อตเด็ดบ่อยแล้วเสียพง <laughs> โอ้ สดแจ๋วเลยคันนี้นะ วันนี้น้องฟอร์ดไม่มา เท่าแก่น้อยมานี่มันแน่นอนงานนี้ เอาแล้วครับ เสียเป้ยมาแล้วนะ เดี๋ยวบุกเสียเป้ยจมกัน ตรงนี้น่วมด้วยนะ เดี๋ยวทำนาเนียนๆไว้ เดี๋ยวรู้ มาดูแล้ววนมาดูแล้ว <laughs> มองดูแล้ว <laughs> มองดูแล้วเห็นหลุมแล้ว มีจะหลบเหลี่ยมไปอีกนะ <laughs> ไปไหน <laughs> ปึ๊บ ปึ๊บ ว่า ทำไมมันคลังแท้วะ ฮะ ทำไมมันคลังเลยวะหลุมเยอะๆมันหลบได้หมดเลย <laughs> เสียบเปย โอ้ยยกเร็วๆหน่อยพี่เอ้ย ไป เรียบร้อยครับ ขวาครับต่อกองเลยต่อกองเลย <laughs> เอาละ บึ๊บ บึ๊บ <laughs> ไปอีก เอาเลยไปเลย พอพอพอ ว้า คลั่งเลยวะ มีแต่คลั่งๆเลยวะ เรียบร้อยครับ อุ้งมานี่มา เอ็งวิ่งอะไรเนี่ย มานี่ เดี๋ยวโบกเป็นน้องบอล 7E โบกก่อน โบกหาช็อตเด็ดก่อน หิวช็อตเด็ดมาหลายวันละ มันก็ลบเลี่ยมไปนู่นอีก นี่ โอ้เสียงโหดนะคันนี้นะ เอ๊ะทางเรืองไม่นำโชคเลย หักมาหักมาหักมา บึ๊บ บึ๊บ โอ้ไม่ลงเลย อ๋อ เรียบร้อยครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ